เมื่อเราอายุมากขึ้น เราเริ่มเข้าสู่วัยกลางคน ปัญหาที่ตามมานั่นก็คือผมหงอก ทีนี้ปัญหาผมหงอกเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่งเราอาจจะขาดแร่ธาตุหรือสารอาหารบางชนิด หรือขาด พวก สังกะสีซึ่งและก็พวกซีฟู้ดเนี่ยเป็นพวกอาหารทะเลนะเราก็หารับทานได้ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย การที่เรามีผมหงอกตอนอายุ สามสิบเนี่ยเกิดจากการสร้างหรือการผลิตเม็ดสีเมลานินน้อยลงทำให้ผมของเราที่งอกออกมาเนี่ยแทนที่จะเป็นสีดำใช่ไหมครับกลับกลายเป็นสีขาวอย่างที่เห็นที่หลายๆคน เริ่มมีผมขาวหรือผมหงอกนั่นเองตอนอายุ สามสิบ สี่สิบ นะฮะ ทีนี้ เพราะอะไรเพราะเราเริ่มอายุมากขึ้นการผลิตสร้างเซลล์เม็ดสีเมลานินเนี่ยเขาผลิตน้อยลงเพราะฉะนั้นอยากให้คุณลูกค้า ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และนี่คือเป็นมาร์คสมุนไพรเป็นสารสกัดห้าประเทศเลยทีเดียวที่จะช่วยในการบำรุงลึกตั้งแต่โคนรากผม สร้างเซลล์เม็ดสีเมลานินใช้มาร์คนะหลังจากอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วเช็ดผมให้มันหมาดแล้วก็หมักตัวนี้ ที่โคนรากผมก็คือให้เราแหวกนะเราก็ทามาร์กเนี่ยให้รอบศีรษะแล้วก็นวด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 นะ ยีผมให้ทั่วแล้วนวดนวดนวดแล้วก็หมักทิ้งไว้นะหมักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงใครมีเวลาก็หมักได้นาน นะหมักได้ทั้งวันนะเนื้อครีมบางเบานะเนื้อครีมเข้มข้นมากนะเนื้อครีมเข้มข้นมากตัวนี้ กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมมากเลยมาร์คปิดผมหงอกเงาเป็นสารสกัดห้าประเทศนะครับเป็นสารสกัดห้าประเทศไม่ว่าจะเป็นโสมเปรูโปรตีนจากไหมน้ำมันสกัดจากพืชสิบสามชนิด และก็มะขามป้อมและก็เป็นสารสกัดที่แพงที่สุดนั่นก็คืออ่าเมลาโนเกได้ จากส้มแมนดารินเป็นสารสกัดที่จะไปสร้างหรือผลิตเซลล์เม็ดสีที่ใต้โคนรากผม ตัวนี้นะมาร์คปิดผมหงอกกระปุกนี้ใช้แทนทรีทเมนต์ได้ใช้แทนครีมนวดได้ลงที่ หนังศีรษะได้บำรุงตั้งแต่โคนรากผมการสร้างเซลล์เม็ดสีเนี่ยเขาก็ค่อยๆทำงานค่อยๆบำรุงผมของเรา เวลาเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยผมของเราก็จะเป็นสีดำนะฮะ ทีนี้เข้าใจหรือยังครับว่าพอเราอายุมากขึ้น การหยุดหรือการทำงานการสร้างเซลล์เม็ดสีเนี่ยเขาผลิตน้อยลงเราฉะนั้นเราจะต้องหาตัวที่จะไปบำรุง ให้กับรากผมของเราด้วยมาร์กกระปุกนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะกด จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับตัวนี้นะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากเลยแล้วก็กลิ่นหอมนะ ผมนุ่มสลวยเงางามแล้วก็รากผมแข็งแรง และสร้างเซลล์เม็ดสีเมลานินให้กับโคนรากผมของเรา จากผมขาวกลับมาดำใช้อย่างต่อเนื่องมาร์กกระปุกนี้ ขอบคุณครับ